กองทัพเงาแห่งทะเลทราย ในตำนานของทะเลทรายอันกว้างใหญ่ มีเรื่องเล่าขานกันมาหลายร้อยปีเกี่ยวกับกองทัพที่สาบสูญ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันคือกองทัพของใครกันแน่ แต่ทุกครั้งที่พายุทรายโหมกระหน่ำ จะมีคนได้ยินเสียงกลองศึก เสียงฝีเท้าของม้า และเสียงดาบกระทบกันอย่างคล้ายกับการสู้รบที่ไร้จุดสิ้นสุด เล่าว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน มีกองทัพใหญ่ยกพลข้ามทะเลทราย เพื่อนำทัพไปโจมตีอาณาจักรหนึ่ง แต่ระหว่างทางพายุทรายก็ซัดลงมาแบบไม่ให้ตั้งตัว กองทัพนับหมื่นนายหายไปในพริบตาไม่มีร่องรอย ไม่มีซากศพ ไม่มีอาวุธเหลือไว้ให้เห็น คนที่อยู่แถวนั้นเชื่อกันว่าพวกเขายังไม่ตายจริงๆ แต่ถูกคำสาปของทะเลทรายกลืนกิน และต้องต่อสู้กันเองตลอดกาล มีนักเดินทางหลายคนที่เคยอ้างว่าเจอกองทัพนี้ บางคนบอกว่าเห็นกองทหารชุดเกราะโบราณกำลังเดินแถวกันในสายหมอกของทะเลทราย บางคนได้ยินเสียงร้องโหยหวน คล้ายกับขอความช่วยเหลือ แต่พอเดินไปดูกลับไม่พบอะไรเลย มีชายคนหนึ่ง ชื่อยูซุฟ เขาเป็นพ่อค้าเร่ที่เดินทางข้ามทะเลทรายมาตลอดชีวิต คืนหนึ่ง ระหว่างที่พักแรมกลางทะเลทราย เขาได้ยินเสียงกองทัพม้าแหวกผ่านทะเลทราย ตอนแรกเขานึกว่าเป็นโจรทะเลทราย แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นดู ก็เห็นเงามืดของทหารนับร้อยกำลังเคลื่อนผ่านรอบๆ ค่ายของเขา ตาของพวกมันไร้ชีวิต ราวกับวิญญาณที่ไม่ได้ไปไหน หลังจากคืนนั้น ยูซุฟไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย และเขาก็เลิกเดินทางข้ามทะเลทราย แต่ก็ยังมีบางคนที่พยายามค้นหาความจริง นักโบราณคดีบางกลุ่มอ้างว่า กองทัพที่สาบสูญอาจถูกฝังอยู่ใต้ทะเลทราย และเมื่อใดก็ตามที่พายุทรายรุนแรงพอ เม็ดทรายบางส่วนจะเปิดเผยซากเกาะและดาบเก่าที่ถูกฝังมาหลายร้อยปี ทว่าทุกครั้งที่มีคนไปค้นหาไม่เคยมีใครกลับมาเล่าเรื่องราวนั้นได้เลย บางคนเชื่อว่านี่คือคำสาปของทะเลทราย บางคนบอกว่าเป็นเพียงตำนานที่แต่งขึ้นเพื่อให้คนหวาดกลัวไม่กล้าเดินทางลึกเข้าไป แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นยังไง ตำนานกองทัพที่สาบสูญก็ยังคงเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ และหากคืนไหนพายุทรายโหมแรง อย่าแปลกใจถ้าได้ยินเสียงดาบกระทบกันจากที่ไกลๆ เพราะอาจเป็นพวกเขากองทัพที่ไม่มีวันได้พักจากการสู้รบ มีเรื่องเล่ากันว่า ถ้ามีใครสักคนเดินหลงเข้าไปในทะเลทรายลึกพอ จนไม่มีร่องรอยของผู้คน ไม่มีดวงดาวนำทาง และไม่มีเสียงใดๆ นอกจากเสียงลมพัด คุณอาจได้เห็นพวกเขากองทัพที่สาบสูญแห่งทะเลทราย มีชายคนหนึ่งชื่อฮารุน เป็นนักล่าสมบัติ ที่ไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับกองทัพนี้ และเชื่อว่า ถ้ามันมีอยู่จริง ต้องมีสมบัติมากมายถูกฝังอยู่ด้วย บางตำนานเล่าว่า กองทัพนี้นำเอาทองคำและอัญมณีจากเมืองที่พวกเขาปล้น ติดตัวมาด้วย หากพวกเขาหายไปทั้งกองทัพสมบัติก็จะยังอยู่ที่ไหนสักแห่งใต้ทะเลทราย ฮารุนใช้เวลาหลายปีศึกษาเส้นทางของกองทัพโบราณนี้ จนวันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจออกเดินทางพร้อมกับกลุ่มคนของเขา พวกเขาเดินทางข้ามเนินทรายสูงต่ำ ทนกับอากาศร้อนแผดเผาในตอนกลางวัน และหนาวยะเยือกในตอนกลางคืน แต่หลังจากเดินทางไปได้หลายวัน ทุกอย่างเริ่มแปลกขึ้น คืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังตั้งแคมป์ ไฟในกองไฟเริ่มกระพริบอย่างไม่มีเหตุผล ลมที่เคยสงบกลับพัดแรงขึ้น และในเงาของทะเลทราย พวกเขาเห็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนตัวแข็งทื่อ กองทหารในชุดเกราะโบราณกำลังเดินผ่านพวกเขา ม้าของพวกมันไม่มีเงา และดวงตาของทหารเหล่านั้นเป็นสีดำสนิท เหมือนถูกกลืนกินด้วยความมืด ฮารุนและพรรคพวกไม่กล้าขยับตัว พวกเขาหายใจแผ่วเบาเพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านั้นรู้ตัว ทว่าทันใดนั้น ทหารนายหนึ่งก็หยุดเดิน และหันหน้ามาทางพวกเขา เจ้าเป็นใคร เสียงนั้นดังขึ้นจากความว่างเปล่า ไม่ใช่เสียงที่มนุษย์ควรมี แต่มันดังเข้ามาในหัวของฮารุนโดยตรง เขาพยายามไม่ตอบ แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เหมือนถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ดวงตาสีดำสนิทของทหารคนนั้นเริ่มเปล่งแสงจางๆ ราวกับมันพยายามมองทะลุเข้าไปในจิตใจของเขา พวกพ้องของฮารุนบางคนเริ่มร้องด้วยความหวาดกลัว บางคนล้มลงกับพื้น มือไม้สั่น ฮารุนรู้ว่าพวกเขาต้องออกไปจากที่นี่ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เราต้องไปเดี๋ยวนี้ ฮารุนตะโกน และทุกคนก็เริ่มวิ่งอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาวิ่งไปในความมืด พายุทรายเริ่มก่อตัวขึ้น เสียงกลองศึกดังขึ้นไล่หลังพวกเขามา คล้ายกับพวกเขากำลังถูกตามล่า บางคนหันกลับไปดูและสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้ต้องกรีดร้อง กองทัพที่สาบสูญกำลังไล่ตามพวกเขา ร่างของทหารเหล่านั้นขยับไปราวกับเงาที่ถูกลมพัด พวกเขาไม่มีเสียงฝีเท้า แต่เสียงโลหะกระทบกันดังก้องไปทั่ว ฮารุนพยายามนำทางกลุ่มของเขาออกไปจากเขตนั้น แต่แล้วพายุทรายก็โหมกระหน่ำแรงขึ้น แรงลมพัดทุกอย่างกระจัดกระจาย วิสัยทัศน์ของพวกเขาถูกปิดบังไปหมด สิ่งสุดท้ายที่ฮารุนจำได้ คือเงาดำสูงใหญ่ที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นทราย และเสียงกระซิบที่ดังเข้ามาในหัวของเขา ไม่มีใครหนีจากสงครามนี้ได้ รุ่งเช้าคนที่เหลือรอดจากกลุ่มของฮารุนถูกพบอยู่ที่ชายขอบทะเลทราย พวกเขาไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่พบเห็น บางคนกลายเป็นบ้า บางคนเอาแต่เพ้อถึงเงาทหารที่เดินอยู่ในพายุทราย แต่ฮารุนไม่เคยถูกพบอีกเลย และกองทัพที่สาบสูญก็ยังคงอยู่ที่นั่น รอคอยผู้บุกรุกคนต่อไป หากเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ